IsoMaltElite Long-Chain Prebiotics for Long-Lasting Health หรือ พรีไบโอติกส์สายยาวเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน IsoMaltElite เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรีไบโอติกของสารไอโซมอลโตโอลิโกแซคคาไรด์ชนิดสายยาว จากลักษณะพิเศษนี้ทำให้ IsoMaltElite มีความโดดเด่นและเหนือกว่าพรีไบโอติกโดยทั่วไป โดยทนต่อระบบทางเดินอาหารได้ดี ช่วยเสริมสร้างสุขภาพลำไส้ และสนับสนุนการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม โดยมีงานวิจัยรองรับว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน ลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือด ควบคุมน้ำหนัก และมีคุณสมบัติลดการอักเสบ ซึ่งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ IsoMaltElite ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้เหนือกว่าพรีไบโอติกทั่วไป คือ หนึ่ง กระบวนการผลิต เป็นกระบวนการหมักน้ำตาลมอลโตสด้วยแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิสสายพันธุ์คัดพิเศษ โดยสามารถเปลี่ยนน้ำตาลธรรมดาไปเป็นไอโซมอลโตโอลิโกแซคคาไรด์สายยาว โดยไม่ต้องมีการใช้เอนไซม์ใดๆจากภายนอก ซึ่งต่างจากกระบวนการผลิตทางการค้าโดยทั่วไป และเป็นกระบวนการทางชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์ IsoMaltElite เป็นโอลิโกแซคคาไรด์สายยาวที่มีค่า ดี พี สูงถึง สิบสี่ ซึ่งยาวกว่าพรีไบโอติกโดยทั่วไป พรีไบโอติกที่มีสายยาวจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบสายสั้น นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่มีการปนเปื้อนจากกลูโคสและน้ำตาลไม่พึงประสงค์อื่นๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สาม จากลักษณะสายยาวของผลิตภัณฑ์ ทำให้ IsoMaltElite ทนต่อระบบทางเดินอาหารได้ดี สามารถส่งไปถึงลำไส้เพื่อกระตุ้นการเจริญของจุลินทรีย์ที่ดีหรือหรือโปรไบโอติก และ สี่ งานวิจัยในระดับสัตว์ทดลอง พบว่าผลิตภัณฑ์ IsoMaltElite ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน ลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือด ควบคุมน้ำหนัก มีคุณสมบัติลดการอักเสบ สมบัติข้างต้นที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ผลิตภัณฑ์ IsoMaltElite มีคุณสมบัติที่โดดเด่นและเหนือกว่าพรีไบโอติกโดยทั่วไป ช่วยเสริมสร้างสุขภาพลำไส้ และสนับสนุนการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งทางการตลาดในผลิตภัณฑ์กลุ่มเดียวกัน พบว่ามีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าหลายด้าน ทั้งความยาวของสารพรีไบโอติกที่มี ดี พี สูงถึง สิบสี่ ขณะที่ผลิตภัณฑ์ทางการค้าตัวอื่นๆ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ อีกทั้งผลิตภัณฑ์ IsoMaltElite ยังไม่มีการปนเปื้อนของกลูโคส และมีความบริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากการประเมินต้นทุนการผลิต พบว่าสามารถแข่งขันทางการตลาดทั้งทางด้านคุณสมบัติและราคาได้ โดยกลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์จะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไป ผู้ที่สนใจสุขภาพ ลดน้ำหนัก รวมถึงกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน และไขมันในเลือดสูง